สวัสดีด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับเกมเดิมนะครับ ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ กับสัญลักษณ์นี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ เนี่ยครับ Highway Attack นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ คือมันตลกขนาดไหน เอ่อ ก็ โหลดนานใช่ย่อย โอเคนะครับ มีเสียงบั๊กด้วยนะครับ หนึ่งสองพ้นในตัดจ้านะครับ ทำไมรู้สึกปวดเข่า โอ้ ระวังครับ อือหือ เขาเปิดช่องให้เราก็ต้องผ่าน โฆษณา โอ้โอ้โห เกือบแล้วนะครับ อย่าโอ้ ต้องขึ้นกันทุกชั่วโมงเลย ถ้าคุณดูตรงก้นของไอ้คนคนนี้ให้ดีนะครับ มันจะมีอะไรไม่รู้ดำๆขั้นอยู่เนี่ย ผมงงจริงๆมันคืออะไร เห็นรถบัส นั่นไงว่าละ อือหือ เสียงเพลงถ้าว่ามันดึงออกมาได้นี่ขอบอกเลยว่าเสียงเพลงมันล็อกมาก โอ้โห ขอบอกเลยว่าตายชัวร์ว่าไง ไม่ตาย อ่า ดวงดียังรอดอยู่ เออ อะไรกันเนี่ยอ๋อ โอ้โหถ้าว่าคุณดูมอไซค์ตรงมุมซ้ายนะครับ มันอะไรกันนะ มอไซค์นี่เหมือนกับเสียงมันบั๊กเลยอะ โอ้ เอาละพอ เย่ เอ้ยชึบเย่ โอ้โห ห้า เยอะหก เย้ หกแล้ว จะทำลายสถิติการเชียว หก เจ็ด ว้าว เกือบ แปด หกร้อยกว่าแล้วโอ้โอ้ เก้าเป๊ะเลย ทำไม ลุยกันแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับรีบ subscribe ด่วนครับ ก่อนเสียใจครับ เพราะมัน เป็นวิดีโอที่ไม่ไร้สาระแต่หาสาระไม่ได้ด้วยนะครับ เองก็น่าจะรู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงหาสาระไม่ได้ นอกจากอาการ บั๊กผม อืม การันตีไม่ได้ด้วย ว่าเกมนี้มันจะกระโดดไกลไปหาอะไรอู้ ขนาดคนเล่นยังขำเนี่ย เยี่ย เป็นจริงนี่แฮนด์หักปุ๊บนี่บิดเลย ทำลายสถิติ ไม่ได้ด้วย ทำไมล้อรถไฟมันบั๊กงั้นนะ นะครับถ้าดูดีๆนะครับ ตุ๊บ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  ตุ๊บ รถไฟไม่มาอือหือหลบซ้าย เอียงข้างขวาชน รถบัสอีกแล้วดูนะครับตรงข้างๆเขาว่าสกอร์ครับ ทางด้านซ้ายมันอะ โอ้โห มาดูมุมกล้อง แบบทัชสกรีนกันเลย น่าสมจริงกว่า แบบ action เอ้ย ฮะ อืม ทำไมมันเป็น third person งี้ อืมหืม เฮ้ อีกแล้ว อ่า นะครับ ใครเคย เคยมีใครขับรถด้วยความเร็วสูงขนาดนี้บ้างเนี่ย อย่าเออนะครับ ชนมุมนี้เลย มาเล่นในรถเลย สมจริงกว่าเยอะ แต่ที่ไม่สมจริงอย่าง นึงก็มันเล่นไมโครเมติกไม่ได้ ถ่ายรูปไปเลย อ๋อ ใช้ GoPro ครับเนี่ย ใช้ GoPro ใช้ GoPro อือหือ บอก โอ้ย ผมคิดว่านะ อาจจะตัดคลิป จบถ้าว่ามันถึง สิบสี่ นาทีเนี่ย ซึ่งตอนนี้อัดไปแล้ว เจ็ด นาทีนะครับ อัดหนักนั้น เดี๋ยว ผมเพิ่งสังเกตได้คุณดีมันจะเป็นเหมือน บิดลำกล้องในปืน จะบินอ่ะ เอ้ย ไม่เป็นไรครับ อัดจบแค่แค่แปดนาทีก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นคราวหน้าเจอกันครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมนะครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ บันไซโอซาก้าครับ ต้องวรรคก่อนถึงคำว่าโอซาก้านะครับ เอาละ สวัสดีครับ